ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมตูมตามกับช่อง LiSMF นะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่องเราเนี่ยจะมารีวิวซีรีส์นะครับเรื่องเคว้งนะครับหรือว่า The Stranded นะครับคือที่ต้องพูดสำเนียงแบบนี้เพราะว่ามัน go inter แล้วไงมันไม่ใช่หนังไทยหรือละครไทยทั่วไปแล้ว เพราะว่ามันได้ฉายอยู่บน Netflix นะครับคือต้องบอกว่าการที่ซีรีส์เรื่องนี้มันกระแสแรงมากๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็น Original Series เรื่องแรกนะครับที่อยู่บน Netflix คำว่า Original Series เนี่ยก็เหมือนว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันฉายเฉพาะบน Netflix อ่ะ ซึ่งการที่หนังสักอย่างหนึ่งจะขึ้นไปฉายบน Netflix เนี่ยมันก็จะต้องมีมาตรฐานบางอย่างแล้วเนาะเขาถึงเอาเข้าไปอยู่ในสตรีมมิ่งของเขานะครับมันจะได้รับโอกาส go inter โดยอัตโนมัตินึกออกปะเพราะว่าคนดู Netflix เนี่ยมันเยอะมากนะครับเป็นร้อยล้านคนนะแบบทั่วโลกอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละเราก็ดีใจกับหนังไทยด้วยนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีหนังไทยที่เป็น Original Series บน Netflix เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ส่งออกได้เหมือนแบบเกาหลีเลยนะครับ แล้วประเทศไทยก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะขึ้น เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น เย้ ก็คิดเผื่อไปเลยแล้วกันนะครับว่าวันหนึ่งอุตสาหกรรมไทยจะแบบไปได้ไกลแบบซีรีส์เกาหลีหรืออะไรแบบนี้นะครับที่แบบคนทั้งโลกต้องดูอะไรแบบนี้เหมือนแบบวากาบอลนะครับประมาณนี้ <laughs> คือสนุกมากจริงยังไม่ได้รีวิววากาบอลด้วยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวแล้วกันเนาะคือต้องบอกว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพูด 2 อย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นรีวิวภาพรวมความชอบแล้วก็เนื้อเรื่องคร่าวๆที่เราสรุปเอาเองนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นการสปอยซึ่งถ้าเกิดใครกลัวการสปอยนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเตือนก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะมีการสปอยนะครับโอเคมาทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะครับต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์หรือว่าหนังผีหนังลี้ลับหนังลึกลับหนังไซไฟอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ไทยแนวใหม่เลยก็ว่าได้มันอาจจะมีแบบนี้มาแล้วหรือเปล่าแต่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูหนังไทยเท่าไหร่นะครับยอมรับกันตรงๆเลยนะครับเพราะว่าหนังไทยส่วนใหญ่ก็จะมีหนังผีโอเคหนังผีไทยเราดูนะครับหนังตลกก็ดูบ้างนะครับแล้วก็หนังรักเนี่ยไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยอินหนังรักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะ <laughs> เอาเป็นว่ามันน่าสนใจแล้วกันเราก็เลยเปิดดูนะครับทีนี้เนื้อเรื่องนะครับมันจะเกี่ยวกับเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นเด็กนักเรียนที่บ้านรวยนะครับคือเขาเนี่ยเรียนอยู่บนโรงเรียนประจำที่อยู่บนเกาะชื่อว่าปินตูนะครับทางใต้ของไทยนะครับแล้วเกาะปินตูเนี่ยมีความหมายหรือคำแปลประมาณว่าประตูนะครับโอเคแล้วมันเป็นประตูอะไรเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่าในสปอยโดยเนื้อเรื่องนะครับพอเปิดมาเนี่ยภาพรวมของเรื่องก็คือเด็กกลุ่มนี้มันสอบเสร็จแล้วนะครับมันเป็นเด็กม.6 แล้วก็มันด้วยความที่ไฮโซเนาะเราก็ต้องจัดปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ยอมออกจากเกาะทั้งที่มีการเตือนว่าให้ออกจากเกาะนะครับมันอาจจะเกิดคลื่นยักษ์หรือภัยธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับในช่วงวันนั้นแล้วคืนนั้นเองคืนที่จัดปาร์ตี้เนี่ยก็เกิดสึนามิเข้ามาที่เกาะนะครับแล้วทุกคนก็ติดอยู่บนเกาะนั้นหนังเนี่ยก็จะพาเราไปดูความลี้ลับของเกาะความขัดแย้งกันเองของเด็กๆนะครับก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วมันคิดเห็นไม่ตรงกันมันก็จะต้องมีปะทะกันบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้นนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับในซีรีส์ก็แบบนี้คือต้องบอกว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความลุ้นมากๆเลยนะครับลุ้นว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะสนุก <laughs> แซวคือต้องว่ามันก็มีความลุ้นระทึกนะครับ ลุ้นระทึก <laughs> แล้วก็มีความลี้ลับหลายอย่างที่ซีรีส์เนี่ยมันยังไม่คลายปมในซีซั่นแรกนะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่าซีซั่นที่2เนี่ยเขาจะเริ่มคลายปมบางอย่างให้เรารู้นะครับว่าอะไรเกิดจากอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในช่วงสปอยแล้วกันเนาะทีนี้นะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือความกล้าที่จะเล่นใหม่นะครับเล่นใหญ่นะครับคือต้องบอกว่าคือช่วงหลังๆเนี่ยหนังไทยเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบฉากจูบกันฉากอะไรกันแบบนี้มันก็จะดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับคือก็ต้องยอมรับว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธเพราะงั้นบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำมันได้อย่างโจ่งครึ่มนะครับแม้ว่าในสังคมมันจะเกิดขึ้นอย่างโจ่งครึ่มก็ตามนะครับ <laughs> แต่มันก็มีบางเรื่องที่เวลาออกสื่อมันก็ไม่ควรนะครับแต่ว่าเขาก็จะเล่นแบบคือเหมือนมันเป็นหนังที่โกอินเตอร์เนาะมันก็มีการแบบจูบจริงมีฉากแบบวับวับแวมแวมวือหวานะครับคือต้องบอกว่าถ้าใครชอบฉากวือหวาเนี่ย3 EP แรกเนี่ยเดือดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆ soft ลง soft ลงแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องซะมากกว่านะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าคือข้อดีของหนังก็คือเขากล้าทำแล้วก็นักแสดงโอเคก็เล่นดีนะเรารู้สึกว่าเขาก็อินกับบทของเขานะครับแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าบทบางอย่างเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยนะครับมันเข้าใจว่ามันเป็นซีรีส์ที่เหนือธรรมชาติแต่ว่ามันก็มีเหตุผลได้ในความเหนือธรรมชาตินั้นๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนนิดนึงนะครับของบทของเรื่องนี้คือบางเรื่องเนี่ยตัวละครบางตัวมันก็ดูแบบ what the fuck <laughs> เนอะว่าคือแบบเฮ้ยใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันก็ได้บางทีมันก็มีวิธีที่จะทำให้มันดูดราม่าได้อินกว่านี้บางทีมันก็อาจจะอ่อนไปนะครับในบางช่วงนะครับแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกถูกใจเหลือเกินกับการแสดงของพี่นกสินใจเพราะว่ามันรู้สึกว่าหลอนมากนะครับคือหน้าพี่เขาหลอนมากเว้ยต้องดูนะครับมันหลอนจริงๆนะครับแล้วก็เอาล่ะถ้าพูดเยอะกว่านี้มันก็อาจจะสปอยเนาะคือต้องบอกว่าส่วนตัวนะถ้าเราให้คะแนนเรื่องนี้นะครับเต็ม10แล้วก็น่าจะให้ได้สัก 6.5 ถึง 7 แล้วกันเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยทำซีซั่นที่2ออกมาแล้วก็คลายปมซะนะครับถึงแม้ว่าบางจุดมันก็แบบว่า the fuck ไปหน่อยนะครับนั่นแหละยังไงก็ลองมาดูเองแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังแค่รีวิวภาพรวมคร่าวๆรีวิวก็มีแค่นี้หวังว่าจะชอบกันแล้วกันถ้าเกิดคนที่เข้าไปดูแล้วชอบหรือว่าใครที่ดูแล้วเอ้ยมีความคิดเห็นยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะทีนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากดูสปอยก็ฝากกดติดตามช่องนะครับหรือว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับคนที่อยากฟังสปอยก็ไปฟังสปอยกัน ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสปอยกันนะครับคือต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยขอเล่าตั้งแต่เริ่มเราจะแบ่งเนื้อเรื่องออกมาเป็นประมาณแบบสัก4ปมนะครับที่เราจับได้นะครับว่ามันควรจะแบ่งปมประมาณนี้นะมันจะได้เล่าง่ายนะครับคือเริ่มเรื่องเนี่ยมันก็จะประมาณว่าอย่างที่เล่าไปแล้วว่าเด็กพวกนี้สอบเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วก็ควรจะต้องออกจากเกาะแต่ว่าไม่ออกนะครับทีนี้เราจะเล่าถึงพระเอกก่อนพระเอกเนี่ยชื่อว่าคลามนะครับคือพระเอกเป็นเด็กคนเดียวที่ไม่ใช่ไฮโซเป็นแบบลูกชาวเลแถวนั้นนะครับเป็นแบบชาวประมงแถวนั้นอะไรแบบนี้เป็นชาวเกาะนั่นเอง ก็เลยได้สิทธิ์เรียนบนโรงเรียนนี้แล้วก็มีเพื่อนเป็นแก๊งไฮโซต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยคือในวันนั้นครามเนี่ยบอกว่าเขาอะสอบได้ทุนแล้วกำลังจะออกจากเกาะไปเรียนที่กรุงเทพนะครับแล้วก็พ่อของครามซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพ่อเลี้ยงนะที่นั่งคุยกันอยู่ในรถนะครับเขานั่งคุยกันในรถกระบะแล้วพ่อเลี้ยงก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพ่อมีของขวัญจะให้พ่อหยิบมีดขึ้นมาเล่มนึงนะครับแล้วก็เอาให้ครามไปแล้วก็ว่าเนี่ยจริงๆอันเนี้ยเป็นของขวัญนะมันไม่ใช่ของพ่อหรอกมันเป็นของพ่อแท้ๆของเองนะครับคือเองก็เก็บมันไว้แล้วทีนี้คลามเนี่ยก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วเราก็ตัดฉากไปก่อนตัดไปถึงเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนของคลามนะครับคือพวกนี้มันจัดปาร์ตี้กันอยู่นะครับในจังหวะเดียวกันเนี่ยมันเกิดสึนามิขึ้นไปคลื่นมันก็ซัดแบบเรือซัดอะไรทุกอย่างเข้ามาที่เกาะนะครับตูมนะครับแล้วก็ความแบบ what the fuck อย่างแรกเลยที่เราได้ดูก็ คือรถอ่ะคือเรือมันมาพร้อมกับคลื่นยักษ์ใช่ไหมมันก็มาอย่างนี้เว้ย ฟูมแล้วก็แบบตูมลงแบบเนี้ย แล้วก็ตัวคลามกับพ่อเนี่ยนั่งในรถกระบะเนี่ยสมมติว่าคันนี้เป็นรถกระบะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นต้นมะพร้าวใช่ป่ะ คลื่นมันมาอย่างนี้เว้ยปูมทุกอย่างเนี่ยพัดซัดผ่านรถไปหมดเลยแต่ว่ารถเนี่ยติดอยู่ตรงต้นมะพร้าวต้นเดียว แล้วคือเข้าใจป่ะเราเข้าใจว่าต้นมะพร้าวอ่ะมันมีรากเลยรากมันอาจจะหยั่งลึกลงไปใต้ดินแล้วทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ยไม่เคลื่อนแต่ว่ารถอ่ะคือด้วยความที่มันก็ควรจะเคลื่อนป่ะแต่มันไม่เคลื่อนเลยเว้ยมันนิ่ง <laughs> แล้วคราวนี้ทุกอย่างมันก็ซัดกระจกจนแตกนะครับสุดท้ายเนี่ยพ่อของคลามกับคลามเนี่ยจมน้ำนะครับติดอยู่ในรถคือแบบคลามก็แบบหมดแรงออกจากรถไม่ได้ แล้วก็ติดอยู่ในรถนั่นแหละโผล่มาเป็นวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นนะครับมันก็ไม่รู้วันรุ่งขึ้นหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าคือมันตัดฉากมาอีกทีก็ประมาณว่าเด็กพวกนี้อยู่บนเกาะมาแล้วประมาณ25วันนะครับซึ่งบนเกาะเนี่ยก็มีเด็กอยู่ประมาณ30กว่าคนแล้วก็มีเด็กที่แบบหลักๆเลยเนี่ยประมาณ13คนนะครับที่แบบบทเยอะๆหน่อยนอกนั้นก็จะเป็นตัวประกอบนะครับโอเคซึ่งทีเนี้ยเมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ว่าคลามกับพ่อมันติดอยู่ในรถพ่อเนี่ยตายนะครับแต่คลามไม่ตายเว้ยแล้วคราวนี้คือมันรอดมาได้ไงอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีบางทฤษฎีบอกว่าคลามเนี่ยอาจจะเป็นลูกของพญานาคหรือเปล่า นึกออกปะแต่คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วพญานาคเนี่ยมันเป็นแบบพวกอะไรนะเขาเรียกว่าตำนานใช่ป่ะตำนานของแบบทางอีสานอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้เป็นพญานาคฝั่งภาคใต้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วพ่อคลามเป็นคนอีสาน ไม่นะเพราะคลามก็ดูเป็นคนใต้นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยหรือว่าแม่เป็นคนอีสานเหมือนว่ามันมีหลายอย่างอย่างใน trailer มันก็จะมีแบบรูปพญานาคอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนจบก็มีประตูพญานาคด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันทีหลังนะครับเอาเป็นว่าคลามมันรอดออกมาแล้วกันนะครับแล้วคราวนี้เด็กพวกนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนั่นแหละโดยไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับทีนี้ความวุ่นวายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงความวุ่นวายมันเกิดขึ้นจากการที่มีอนันต์นะครับคือไออนันต์เนี่ยมันเป็นเด็กที่บอกว่าคือทุกคนมันไฮโซอยู่แล้วใช่แต่อนันต์อ่ะมันเป็นเด็กที่มีปมบางอย่างแบบว่าอยากจะเป็นผู้นำคือเขาก็อยู่ในวงแบบเขาเรียกว่าวงอะไรนะวงออเคสตราใช่มันก็เป็น conductor คนที่แบบคอยบอกสัญญาณให้นักดนตรีเล่นตามตัวเองอ่ะเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาอยากเป็นผู้นำแล้วเขาก็โดนพ่อเขาอะกดดันแบบมึงแบบทำไมห่วยจังว่าอะไรแบบนี้มันก็เลยมีปมนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่เขายัดปมเข้ามา ในบางฉากบางเวลาที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งใส่ปมก็ได้คืออย่าดูต่ออะไรแบบนี้แต่ว่าปมมันเยอะมากนะครับแล้วก็มันเยอะแต่มันไม่ balance เท่าไหร่มันเลยทำให้หนังบางช่วงเนี่ยมัน drop ลงอันนี้คือเหตุผลที่ทำให้เราให้คะแนนได้ไม่เยอะมากนะครับ 6.5 ถึง 7 นะครับที่พูดไปเนาะหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็ยึดโทรศัพท์ของทุกคนเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำให้ทุกคนเนี่ยมาฟังเขายึดโทรศัพท์มาเสร็จปุ๊บแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะหาสัญญาณโทรศัพท์ให้ได้แล้วก็จะโทรหาคนนอกเกาะนะครับให้ใครก็ได้มาช่วยอารมณ์แบบพวกเราติดเกาะอยู่เว้ยมาช่วยพวกเราทีแต่ว่าผ่านไปแล้ว25 วันก็ยังไม่เจอสัญญาณโทรศัพท์นะครับทีนี้ไอ้พวกเด็กที่เหลือมันก็เริ่มเครียดเว้ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเอาโทรศัพท์ไปอ่ะสุดท้ายก็ใช้ไม่ได้แล้วทำไงวะอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้โทรหาใครอะไรสักทีคือโทรศัพท์มาอะไรแบบนี้มันก็เริ่มเกิดความกดดันขึ้นนะครับเกิดความเครียดขึ้นในกลุ่มเด็กๆแต่แล้วนะครับคือมันก็มีวันหนึ่งที่คลามเนี่ยจะต้องออกไปหายาให้เพื่อนคือมีเพื่อนคนหนึ่งโดนอะไรสักอย่างทับเข้าที่ขาแล้วก็แผลติดเชื้อนะครับต้องกินยาฆ่าเชื้อคลามกับโจอี้ครับก็เลยได้ออกไปหายาฆ่าเชื้อแล้วระหว่างทางกลับหลังจากที่หายาฆ่าเชื้อเนี่ยก็ไปเจอเรือทีนี้เนี่ยคลามก็เลยว่าเฮ้ยมีเรือว่ะเราสามารถเอาเรือเล็กเนี้ยออกจากฝั่งได้นะครับโอ้โหแบบจะออกไปแตะขอบฟ้ากันเลยทีเดียว <laughs> ทีนี้เขาก็เลยเกิดความหวังขึ้นมาว่าจะต้องเอาเรือเนี้ยลงมาให้ได้นะครับทำไปทำมาคลามกับโจอี้ก็เลยไปบอกไอ้อนันต์นะครับว่าเฮ้ยอนันต์เนี่ยเราเจอเรือเราจะเอาเรือเนี้ยซ่อมเรือเนี้ยแล้วก็ออกไปจากเกาะนี้ให้ได้นะครับเพื่อไปขอความช่วยเหลืออนันต์เนี่ยด้วยความที่มันไม่อยากให้ใครมาแย่งซีนหรือเด่นกับมันนะครับมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกอะไรจะแบบต่อเรืออะไรมันอันตรายอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วทำไปทำมาเว้ยมันก็ไปบอกเพื่อนๆไอ้พวกที่โดนยึดโทรศัพท์อะว่าเฮ้ยเราเจอวิธีแล้วว่ะเราจะต้องต่อเรือนะครับแล้วเราก็จะออกไปขอความช่วยเหลือกันหรือว่าเราจะตายที่นี่อะไรแบบนี้ทุกคนก็แบบบ้าเห่อตามกันไปนะครับก็ประมาณนี้คราวนี้นะครับประเด็นต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือประเด็นของพระเอกนะครับคือต้องบอกว่าคลามเนี่ยมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเกาะนี้นะครับคือเหมือนว่าทุกครั้งที่มีแผ่นดินไหวคลามจะปวดหัวหรือว่าทุกครั้งที่คลามปวดหัวมันมีแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ <laughs> นั่นแหละนึกออกปะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในซีรีส์เขาก็เฉลยประมาณว่าคลามเนี่ยมีแม่น่าจะเป็นคนบนเกาะนั้นนะเดานะครับแล้วก็ตัวพ่อเนี่ยเป็นใครไม่รู้แต่ว่าดูเหมือนมีวิชาอาคมนะครับบางทฤษฎีนะครับเขาบอกว่ามันเป็นพญานาคนะครับซึ่งอาจจะแบบได้เสียกันกับมนุษย์นะครับแล้วคลามเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งอารมณ์แบบอะไรวะเขาเรียกว่าเพอร์ซิอุสอ่ะเป็นลูกของซูสกับมนุษย์อะไรแบบนี้เป็นลูกแบบครึ่งเทพอะไรแบบนี้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนังก็ยังไม่เฉลยว่าพ่อเป็นใครแต่ก็รู้แค่ว่าพ่อเนี่ยมีวิชาอาคมอะไรแน่นอนอ่ะ เพราะคามมันไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับมันรอดจากสึนามิได้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นต่อไปกันประเด็นที่ทำให้เกิดความหวังขึ้นมาในเรื่องก็คือในเกาะเนี่ยมันมีหอส่งสัญญาณของกองทัพอังกฤษนะครับซึ่งเคยมาตั้งไว้ที่เกาะเนี้ยแล้วก็ตรงหัวข้อนี้เราจะพูดถึงอลิสาเป็นหลักนะครับเพราะว่าอลิสาเนี่ยจะเป็นคนเดินเรื่องตรงนี้อลิสาเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าดูเก่งๆหน่อยเก่งเทคโนโลยีซ่อมเครื่องนู่นนี่นั่นเป็นอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ปูเรื่องมาประมาณนี้เนาะแล้วคราวนี้อลิสากับพี่หญิงนะครับก็คือ เขาเนี่ยไปเจอแผ่นเสียงอันนึงคือเครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนึงแบบเป็นเครื่องเล่นโบราณนะครับแล้วก็เปิดฟังพอเปิดฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็พบว่าไอ้เครื่องเสียงเนี้ยมันถูกตัดต่อแต่ว่ามันตัดต่อแล้วแบบมันเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าเป็นกลอนเป็นกาบของสุนทรภู่นะครับแต่ว่ามันถูกตัดต่อแบบมั่วๆแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยพอฟังเสร็จปุ๊บไออลิสาเนี่ยมันก็นึกออกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่เลยแล้วเขาก็เลยไปค้นหาข้อมูลมานะครับกลายเป็นว่าบนเกาะเนี้ยมีหอส่งสัญญาณอยู่ในป่านะครับซึ่งอลิสาเนี่ยก็สนใจมากๆเลยว่าแบบต้องใช้เครื่องนี้เพื่อที่จะส่งสัญญาณออกไปในจังหวัดได้นะครับจะได้แบบขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับคราวนี้พี่แกก็เลยเข้าป่าไปคนเดียวเว้ยแล้วคราวนี้คือพอเข้าป่าไปเสร็จปุ๊บอะก็เจอกับความหลอนนะครับคือเหมือนแบบไม่รู้ว่าเจอผีด้วยโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยไม่รู้ว่าปวดขี้หรือเปล่า <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าพี่แกเจอผีเว้ยแล้วคราวนี้ไอ้ผีอันนี้ก็เป็นผีเพื่อนนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นเจ้าที่ในป่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นผีจริงๆนะครับแต่ว่าอลิสาเนี่ยก็เข้าไปในป่าปุ๊บพยายามที่จะหาไอ้หอคอยนี้ใช่ป่ะแต่ไอ้ผีเพื่อนตัวเนี้ยหรือว่าไอ้เพื่อนมันเนี่ยก็มาแบบพยายามขัดขวางแล้วก็พยายามพาเดินวนในป่านะครับแบบจนหลงอะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยอลิสาก็ตกหน้าผาไปนะครับแต่ไม่ตายนะระหว่างที่อลิสาสลบไปนะครับเราตัดมานิดนึงแล้วกันตัดมาถึงฉากที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเขาต่อเรือเสร็จแล้วซ่อมเรือเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะออกจากฝั่งแล้วออกจากเกาะ เขามีการจับฉลากเพราะว่าเรือลำเนี้ยมันนั่งได้ทั้งหมด10คนแต่ว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดมีประมาณ30กว่าคนใช่ป่ะเขาเลยจับฉลากแล้วได้ชื่ออลิสาด้วยความอยากให้มันแฟร์นะครับของลูกพี่อนันต์นะครับลูกพี่อนันต์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยถ้าแบบไม่ให้อลิสาไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยมีเพื่อน2คนเนี่ยออกไปตามหาอลิสานะครับแบบอาสาว่าเข้าป่าจริงๆแล้ว2คนเนี้ยมันก็กล่าวว่าเข้าป่าไปแบบสัก 2-3 วันแล้วก็ออกมาบอกเพื่อนๆว่าอลิสาหาไม่เจอเลยว่ะไม่รู้ไปอยู่ไหนอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่า2คนเนี้ยเข้าไปในป่าแล้วเจออลิสาเว้ยเขาก็ไปนอนคืนนึงนะครับตื่นมาก็เจออลิสาเลยแล้วก็บอกอลิสาว่าเฮ้ยเนี่ยเขามาทำอะไรในป่าวะตั้ง2สัปดาห์แล้วไม่ออกมาสักทีแต่อลิสาเนี่ยบอกอะไรไม่ใช่2สัปดาห์แค่2วันเองนี่ทำให้เราเข้าใจเอาเองนะว่าในป่ากับที่โรงเรียนเนี่ยมันเป็นคนละมิติอ่ะมันทำให้เวลาที่อลิสาอยู่อ่ะเข้าใจว่า2วันแต่ข้างนอกอ่ะ2สัปดาห์แล้วนะครับเพราะงั้นแสดงว่าหนังเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวกับประตูมิติหรือว่าเวลาอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับอาจจะมีการย้อนเวลาเกิดขึ้นซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้อลิสากับเพื่อนเนี่ยเจอกันแล้วใช่เขาก็ช่วยกันเว้ยแล้วเขาก็เดินไปเดินมาเจอถ้ำถ้ำหนึ่งแล้วพอเข้าไปในถ้ำเนี่ยเขาก็เจอกับครูหลินนะครับซึ่งครูหลินอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นครูหลินตัวจริงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจบประเด็นของหอคอยหอส่งสัญญาณไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ประเด็นครูหลินกันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคือที่เราต้องจบประเด็นครูหลินเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าตรงนี้นะครับคือตอนต้นเรื่องเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งประมาณ EP ที่3มั้งจำไม่ได้ละมันมีครูหลินโผล่ขึ้นมาอยู่ๆพี่แกก็ออกมาจากน้ำเว้ยคือหลังจากที่เด็กกลุ่มเนี้ยอยู่บนเกาะหลายวันแล้วใช่เป็นเดือนเขาก็เจอกับความผิดปกติของเกาะนะครับอยู่ๆน้ำก็เดือดขึ้นอยู่ๆก็มีแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้แล้วอยู่มาวันนึงครูหลินก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เดินเข้ามาเจอเด็กๆแล้วคราวนี้ครูหลินคนนี้มันทำตัวผิดปกตินะครับซึ่งเราเดาว่าครูหลินอันเนี้ยไม่เป็นผีเป็นเจ้าที่ก็เป็นอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่คนน่ะไม่ใช่คนแน่ๆนะครับเพราะว่าพี่แกไม่กินข้าวนะครับเด็กๆก็เข้าใจว่าคนนี้เป็นครูหลินแต่ว่าก็มีคนเริ่มสังเกตนะครับคือในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงน้ำแล้วเนาะคือน้ำเนี่ยจะเป็นคนดูแล เนื้อเรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ยคือมันเป็นตัวหลักในเรื่องตรงนี้นะครับน้ำเนี่ยก็สงสัยว่าครูหลินอะทำไมผิดปกติจังก็เลยสืบสืบไปสืบมาเว้ยคือครูหลินปกติจะต้องใจดีอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่พี่แกแปลกๆมากเลยแล้วครูหลินคนเนี้ยก็พยายามที่จะคุยกับคามพยายามที่จะบอกคามแบบเหมือนบอกอะไรบางอย่างกับคลามอ่ะแล้วไอ้คลามเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเชื่อใจครูหลินนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคลามมันติดหญิงอยู่มันติดนางเอกนะครับคือเหมือนแบบจีบๆกันอยู่นะครับแล้วก็ได้เสียกันใน EP 1นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ดีคราวนี้เราตัดกลับมานิดนึงตรงที่อลิสากับเพื่อน2คนเนี่ยช่วยครูหลินออกมาใช่ป่ะแล้วมาเจอกับครูหลินตัวปลอมคือครูหลินตัวจริงมาปุ๊บไอเด็กพวกนี้ทุกคนก็เลยอ้าวเฮ้ยครูหลินอันเนี้ยเป็นตัวปลอมนี่หว่าแล้วครูหลินตัวปลอมเนี่ยมันเคยขู่เว้ยว่าห้ามออกจากเกาะถ้าใครออกจากเกาะจะต้องมีอันเป็นไปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีอยู่วันนึงที่พวกนี้ต่อเรือเสร็จแล้วนะครับแล้วมันไม่รอไออลิสาละมันพยายามที่จะเอาเรือออกจากเกาะแล้วคราวนี้ก็เกิดอุกกาบาตเว้ยซึ่งไม่รู้มาจากไหนนะครับหรือมันอาจจะเป็นบั้งไฟพญานาคเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันแบบเป็นอุกกาบาตบินลงมาชนเรือแบบตุ้ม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 เลยแล้วคราวนี้กลายเป็นว่าเรือไหม้เรือพังนะครับพวกนี้ก็เลยออกจากเกาะไม่ได้นะครับแล้วคราวนี้น้ำอ่ะมันบอกกับคลามที่เป็นพระเอกเนี่ยว่าเฮ้ยคลามครูหลินคนนี้เป็นตัวปลอมนะแต่ว่าเขามาดีเขามีบางอย่างที่จะบอกนายคือเหมือนน้ำเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีสัมผัสแบบ sixth sense จิตสัมผัสอะไรแบบนี้เขาก็เลยบอกคลามว่าให้ไปปกป้องครูหลินเพราะว่าไอ้พวกเด็กกลุ่มนี้หลังจากที่ออกจากเกาะไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไอ้ครูหลินคนนี้ตัวปลอมเนี่ยเป็นคนทำแน่ๆเป็นแม่มดเป็นอะไรแบบนี้เราจะต้องฆ่ามันนะครับไอ้คลามเนี่ยก็เลยไปช่วยครูหลินเว้ยแล้วคราวนี้พอไปช่วยครูหลินก็ไล่ไปไล่มาจนถึงสุดหน้าผาของเกาะละครูหลินก็บอกว่าคลามคือเธอมีทางออกจากเกาะอยู่แล้วแต่เธอแค่ต้องหามันให้เจอมันอยู่บนเกาะนี่แหละเธอมีประตูที่จะไปที่อื่นอยู่แล้วเขาพูดมาเป็นปมประมาณนี้แล้วคราวนี้ไอ้เด็กพวกนี้มันก็แบบเหมือนมาไล่สองคนนี้ไล่คลามกับครูหลินมาแล้วใช่มาถึงตรงชายหาดแล้วไอ้ตรงฝั่งละมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยฆ่ามาเลยอะไรแบบนี้มันก็เลยปาหินใส่ครูกับคามเว้ยแล้วคราวนี้ครูหลินก็โชว์อภินิหารด้วยการวากใส่แบบวากอะไรแบบนี้แล้วคราวนี้ก็กลายเป็นว่าไอ้เด็กพวกนี้ก็ปวดหูเว้ยแล้วคามก็เลยโดดน้ำหนีไปนะครับแล้วพอคามอ่ะโดดน้ำหนีไปเว้ยเขาก็ดำน้ำแบบดำน้ำไกลมากอ่ะแม่งดำน้ำเป็นชั่วโมงนึง แล้วมันก็ไปเจอประตูอันหนึ่งเว้ยซึ่งเป็นประตูแบบลายพญานาคนะครับแล้วคามก็เปิดประตูไปซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นตอนจบละคามก็เปิดประตูออกไปแล้วก็พอเปิดประตูออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเขาอ่ะอยู่บนจุดที่สูงที่สุดบนประเทศไทยอะไรแบบนี้คือมันมีป้ายอยู่เขาเจอป้ายที่บนพื้นอ่ะป้ายนี้เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่จุดสูงสุดของประเทศไทยอะไรแบบนี้คือเหมือนน่าจะอยู่ภาคเหนืออันนี้เดานะแล้วคราวนี้คามเดินออกไปก็เห็นเมืองอ่ะตัวเมืองอ่ะมันโดนน้ำท่วมไปแล้วนั่นหมายความว่าภาคเหนือของไทยน่าจะท่วมไปแล้วอะไรแบบนี้คือเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่ามันยังไม่เฉลยแล้วมันเป็นตอนจบด้วยมันเป็น EP ที่7นะครับระหว่างที่ครามกำลังยืนงงอยู่กับไอ้ทะเลที่ท่วมอยู่ใช่ป่ะคลามก็ได้เจอกับเพื่อนนะครับที่แบบมันตายไปแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันไม่ตายแล้วมันมาอยู่บนนี้แทนไอ้เมืองที่คลามอยู่เนี่ยมันคืออะไรวะอันนี้เราก็ไม่รู้นะคือเขาไม่ได้เล่านะครับไปดูกันต่อที่ซีซั่นที่2นะครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันก็เหมือนแบบมีแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับโผล่มาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยใครว่าอะไรแบบเนี้ยอยู่ตรงนั้นแล้วคราวนี้ก็มีเพื่อนของคลามที่อยู่ในแก๊งนั้นด้วยก็บอกว่าอ้าวคลามเหรอแล้วก็จบปึ้งก็สร้างความงงงวยให้กับทุกคนที่ดูนะครับคือเราก็เข้าใจว่ามันมีซีซั่นที่2นะครับแต่ว่าเราก็เดาๆเอานะว่าคือมันอาจจะเป็นประตูมิติที่จริงๆแล้วคนที่ตายเนี่ยอาจจะไม่ได้ตายแต่ว่าไอ้พวกที่อยู่บนเกาะอาจจะเป็น มิติมิติหนึ่งพอตายปุ๊บมันอาจจะไปอยู่อีกที่หนึ่งหรือว่ามันอาจจะ warp ไปอยู่เมืองภาคเหนืออะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนคามอ่ะมันตายแล้วแน่ๆเว้ยแต่ว่ามันไม่ตายนะครับตอนจบซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเราก็คงต้องไปลุ้นกันต่อที่ซีซั่นที่2นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในซีซั่นที่2เนี่ยไอ้พวกปมทั้งหลายแหละที่เขาเขียนไว้นะครับที่เขาเล่ามาเนี่ยทั้งหมดหรืออย่างน้อยๆเลยไอ้4ประเด็นที่เราเล่าไปเมื่อกี้เขาจะคลี่คลายมันออกมาได้ดีนะครับเพราะว่าในซีซั่นที่1เนี่ยต้องบอกว่ามีบางฉากที่เราแอบ fail เล็กน้อยนะครับคือมันสามารถทำให้สมเหตุสมผลได้ดีกว่านี้ เราก็คาดหวังนะครับเพราะว่าในซีซั่นที่2เนี่ยถ้ามันมีแสดงว่าซีซั่นแรกมันต้องประสบความสำเร็จใช่ป่ะเราเอาใจช่วยนะครับก็หวังว่าซีซั่นที่2เนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็ดีนะครับดีกว่าเดิมนะครับประมาณนี้สำหรับในคลิปสปอยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครที่ดูแล้วมีข้อคิดเห็นยังไงหรือว่ามีความรู้สึกยังไงหรือว่ามีประเด็นอะไรที่คิดว่าผมเนี่ยพูดตกไปก็สามารถมาเล่าได้ในคอมเมนต์นะครับเราเปิดรับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ